สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลหรือ PDPC แถลงภารกิจครบ1ปีหลังประกาศใช้กฎหมาย PDPA พรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลพุทธศักราช2562มีการจัดทำและดำเนินการตฎหมายลำดับรองก้าวเรื่องเปิดให้มีการรับแจ้งเรื่องร้องเรียนพบมีการละเมิดกว่า200เรื่องพร้อมเดินหน้าแผนแม่บท4ปีพศ2567 ถึง 2,570%. คุมเข้มป้องกันการละเมิดพร้อมเสริมเทคโนโลยีการส่งเสริมและคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลยกระดับเป็นที่ยอมรับในระดับสากลครับวันนี้นะครับมีการจัดการประชุมสัมมนานะครับในการระดมความคิดเห็นเกี่ยวกับการจัดทำร่างแผนแม่บทนะครับการส่งเสริมและการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลของประเทศในระยะ4ปีข้างหน้านี้นะครับ ซึ่งได้มีการเชิญสเต็กโฮเดอร์ที่สำคัญนะครับก็คือ คณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนะคคณะกรรมการกำกับสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนะครับคณะกรรมการผู้เชี่ยวชาญทั้งสองคณะนะครับซึ่งคณะกรรมการทุกคณะนะครับก็ได้มาให้ความคิดเห็นที่เป็นประโยชน์อย่างยิ่งในการที่จะขับเคลื่อนการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลของประเทศไทยนะฮะในห้วงอีก4ปีข้างหน้านะครับซึ่งทางทุกพักทุกท่านก็มีความเห็นว่าจะขับเคลื่อนเพื่อสร้างความเชื่อมั่นนะครับให้เกิดความเชื่อมั่นใน ทุกภาคส่วนนะทั้งประชาชนทั้งหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนนะครับให้มีความเชื่อมั่นในการที่จะเกิดการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลของประเทศในระดับสากลน,นะครับกนะ็ในส่วนของภาคบ่ายก็จะมีการถแถลงเรื่องของอาการดําเนินการของสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลในรอบปีที่ผ่านมานะครับว่าหลังจากที่ กฎหมายมีผลบังคับใช้แล้วในห้วงปีที่ผ่านมานั้นสํานักงานได้มีการดําเนินการอะไรไปบ้างนะครับมีการในส่วนของการมีเรื่องร้องเรียนต่างๆที่ประชาชนร้องเรียนเข้ามาจํานวนมากน้อยแค่ไหนนะครับก็มีการรายงานก็แล้วสานักงานก็มีการแถลงนะครับว่าก็มีเรื่องของการพิจารณาดําเนินคดีเรื่องของพิจารณาเรื่องร้องเรียนต่างๆไปกว่า70คดีแล้วนะครับ ก็ในส่วนของส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของการใน,ในช่วงปีแรกๆก็จะเป็นเรื่องของการาตักเตือนนะครับ ให้แก้ไขนะครับในหน่วยงานต่างๆที่ไม่ได้ที่มีการฝ่าฝืนไม่ไปหลับตามพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนก็จะมีการให้แก้ไขแล้วก็ตักเตือนแต่ในห่วงพีตัดตัดไปนะครับหลังจากที่ตักเตือนแล้วนะครับถ้ามีการทำผิดซ้ำนะครับสำนักงานก็อาจจะคณะกรรมการคณะกรรมการผู้เชี่ยวชาญก็อาจจะมีการสั่งลงโทษต,ต่อไปน,นี่คือส่วนของเรื่องของการสร้างความเชื่อมั่นนะครับให้เกิดว่าสำนักงานนั้นก็มีการบังคับใช้กฎหมาย PDP a อย่าง เข้มข้นนะครับแล้วก็มีการพูดถึงเรื่องของประโยชน์นะฮะของอกฎหมาย PDP a นะครับว่าประโยชน์ของกฎหมาย PDP a นั้นมีก็ทำให้เกิดการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลของประเทศนะฮะถ้าเกิดเหตุการณ์ล่วไหลนะฮะของข้อมูลส่วนบุคคลนะอย่างที่ผ่านๆมานั้นนะครับก็ข้อมูลของส่วนบุคคลของประชาชนก็เกิดการคุ้มครองนะครับใครจะไปดาวน์โหลด นะหรือใครไปเอามาใช้เนี่ยก็ผิดกฎหมายอาจจะถูกดำเนินคดีทางกฎหมายที่เกี่ยวข้องได้นะไม่ช่จะเป็นกฎหมายทางพรบอ,รอ,อคอมพิวเตอร์นะฮะหรือว่ากฎหมายอื่นๆที่ที่จะนําไปใช้ในการเอาผิดเ,เรื่องของการซื้อขายข้อมูลส่วนบุคคลนะครับและมีการแถลงเรื่องถึงเรื่องของการที่ได้ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับในการที่จะเอาจริงเอาจังเรื่องของการซื้อขายข้อมูลส่วนบุคคลนะครับมีการร่วมมือกับตํารวจไซเบอร์นะครับทางทางในส่วนของสํานักงานคณะกรรมการ การรักษาความมัน่นคงไซเบอร์แห่งชาติด้วยหรือประกมชนะครับเราพนึกกาลังกันในการที่จะเฝ้าระวังนะครับถ้ามีการซื้อขายข้อมูลส่วนบุคคลนะครับเราก็จะดําเนินการจับกลุ่มดําเนินคดีะที่เกี่ยวข้องต่อไปอันนี้ก็เป็นส่วนที่พยายามจะสร้างความเชื่อมั่นให้เกิดแก่ประชาชนและหน่วยงานทุกภาคส่วนในส่วนของการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนะครับงั้นในในห่วงต่อไปนะครับก็จะประชาชนขอให้เชื่อมั่นได้ว่านะครับ หน่วยงานที่สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็จะดูแลนะรักษาในส่วนของคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลของประชาชนอย่างดีที่สุดนะครับสำนักงานก็จะเดินหน้านะครับให้ความรู้ประชาชนในทุกช่องทางนะครับจะเร่งผลิตในส่วนของสื่อต่างๆไม่ว่าจะเป็นอินโฟกราฟิกที่เกี่ยวข้องอาการปฏิบัติตามกฎหมาย PDP a เนะครับเร่งในจากการฝึกอบรมต่างๆนะครับเราจะมีส่วนในในส่วนของการที่จะ ก็เขา,าเรียกว่ารับรองหลักสูตรเจ้าหน้าที่คุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนะครับซึ่งในช่วงเดือนปลายเดือนกันยายนะครจะเริ่มมีหลักสูตรนะฮะที่เป็นหลักสูตรที่ทางสงานนํานักงานคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลให้การรับรองนะครับว่าที่ผ่านมานั้นประชาชนหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็อาจจะอยากจะได้ความรู้นะอยากจะมีหลักสูตรที่ไปเรียนแล้วเนี่ยบอกว่าสํานักงานรับรองนะครับตรงนี้ก็สํานักงานก็จะเดินหน้าในการที่จะรับรองหลักสูตรที่มีอยู่ในท้องตลาดนะฮะตรงนี้ก็จะ จะได้เป็นเรื่องของการสร้างความเชื่อมั่นนะครับในการเผยแพร่ความรู้ให้กับประชาชนและในอนาคตนะครับสำนักงานก็จะมีเรื่องของการจัดวัดนะฮะในส่วนของความรู้ด้าน PDPA นะครับก็อาจจะมีการจัดในส่วนของการทดสอบความรู้นะครับเพื่อที่จะวัดระดับความรู้ความเข้าใจ p d p a นะครับซึ่งหน่วยงานต่างๆก็สามารถจะนำตรงนี้ไปใช้นะฮะในการที่จะไปสู่ความก้าวหน้าทางอาชีพในสายในสายงานที่เกี่ยวข้องได้ต่อไปครับ ประชาชนครับถ้าได้รับความเดือดร้อนนะครับจริงๆแล้วกฎหมาย p d p a มีข้อดีนะครับถ้าท่านได้รับความเดือดร้อนนะครับหมายถึงว่าถ้าหน่วยงานต่างๆละเมิดนะมีการละเมิดคือไม่ปฏิบัติตามมีการเก็บรวบรวมข้อมูลสมบูรณ์ของท่านไปโดยไม่รับคำยินยอมนะฮะจริงๆท่านสามารถจะาหาลือกับหน่วยงานเหล่านั้นได้นะครับบอกเขานะฮะว่าท่านมีสิทธิ์ในการที่จะบอกให้เขาลบข้อมูลของท่านนะฮะออกจากฐานข้อมูลของของหน่วยงานเหล่านั้นนะครับอันนี้ถ้าเกิด เขาเขาเขาไม่ได้รับความยินยอมหรือเขาไม่มีเหตุผลไม่มีฐานทางกฎหมายในการเก็บรวบรวมข้อมูลส่วนบุคคลของท่านเนี่ยท่านสามารถจะ,ะติดต่อเขาให้ลบข้อมูลเหล่านั้นได้นะครับแต่ถ้าติดต่อแล้วไม่เป็นผลนะครับท่านก็สามารถที่จะร้องเรียนเข้ามา ยังสานักงานคณะกรรมการคุ้มครองข้อม <AS> ูลส่วนบุคคลนะครับสำนักงานุ้มครสงวนบุคคลสามารถที่จะนําเรื่องให้คณะกรรมการผู้เชี่ยวชาญตามกฎหมายเนี่ยนะครับพิจารณาเพื่อที่จะสั่งให้หน่วยงานเหล่านั้นแก้ไขนะครับหรือตักเตือนหรือว่าถ้าเกิดตักเตือนไม่เป็นผลก็อาจจะมีการปรับลงโทษต่อไปอันนั้มีส่วนของถ้าเกิดประชาชนได้รับความเดือดร้อนนะครับถ้าเกิดประชาชนอยากได้รับความรู้นะครับก็สามารถที่จะเข้าไปดูทางเว็บไซต์ของสํานักงานนะครับตอนนี้ก็ยังมี Facebook PDPC Thailand นะครับที่สามารถประชาชนสามารถเข้าไปหาความรู้สํานักงานก็จะมีการเเผยแพร่ป็นนิ กราฟิกที่เกี่ยวข้องกับกฎหมาย pdpa นะครับให้ประชาชนเป็นอินโฟกราฟิกที่จะเข้าใจง่ายนะครับท่านประชาชนก็สามารถที่จะไปดาวน์โหลดมาศึกษาได้นะครับแต่ว่าถ้ามีศึกษาแล้วยังอยากจะได้ความรู้เพิ่มเติมสามารถโทรเข้ามานะฮะอย่างสำนักงานได้ครับที่สุที่เบอร์02 142 1 0 3 3นะครับก็เราจะมีสายมีพนักงานนะคคอยที่จะรับสายแล้วก็ให้ความรู้แก่ท่านเบื้องต้นนะครับในเรื่องเกี่ยวกับ การคุ้มครองข้มอมูลส่วนบนะุคคลและการปฏิบัติตามกฎหมาย PDPa ครับ